สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาสุผู้สุคนมากิน ตำบักถั่วทอดปลาค่ะ ทอดปลาเฮาก็สิมี สองขนานค่ะ ขนานหนึ่งก็คือจะเป็นปลาทะเล ขนานหนึ่งก็จะเป็นปลานิลนะคะ เป็นปลาน้ำจืดค่ะ โอเคค่ะเฮาก็มาแซ่บๆกันเลยค่ะกับข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่ากะก่อนสิกินกันกะฝากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษด้วยนะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อๆไปนะคะ โอเคค่ะ มากินกันเลยนะคะ มื้อนี้ไม่มีผักค่ะ มีแต่ ตำบักถั่วทอดปลาล้วนๆเลยค่ะ มามามาคำแรก อือหือ ครับ อันนี้จะเป็น ปลาทะเลนะคะ ทอดกรอบ ใส่เอ่อ มาแค่เกลือกับรสดีค่ะ แล้วก็ ใส่ แป้ง แป้งทอดกรอบ ยังไงก็ไม่กระเด็นค่ะ มะกอก ค่ำมืดเปิดตาคือเก่าค่ะ ช่วงนี้มันมันมืดเร็วค่ะ คันว่า สี่โมงแลงห้าโมงแลงกับมืดแล้วค่ะ อืม ปลา ปลาอันนี้เขาเอิ้นว่า ซีบีมค่ะ ปลาซีบีมเนาะค่ะเนาะ คนบ้านเขาเอิ้นว่าหยังไม่รู้ อันนี้ปลานิ่นค่ะ มาชิมปลานิ่น หอม จักสิว่า แซ่บแนวใดค่ะ เพราะว่ามันแซ่บเบิดเลย อันนี้ก็นัว อันนี้ก็แซ่บ ปลานิลแซ่บ ปลาทะเลนี่จะเป็นแบบ เนื้อแน่นกว่าค่ะ ไผว่าบ่มีผักค่ะ บักเขือเทศ บักถั่ว ผัก แล้วมา ปลาทะเล จะเนื้อแน่น นะคะ แซ่บ มีถั่วฝักยาวติดตู้ค่ะ ก็เลย คิดอยากกิน เมนูนี้ อืม กรอบมาก พริก กรอบ กรอบมาก ท้องปลานิลค่ะ ข้าวเกือบหมดคลิป โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ปลาเหลือค่ะ แต่ตำบักถั่วหมดค่ะ แซ่บๆคือเก่าค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะสวัสดีค่ะ